เรื่องนี้ไปดูการบุกเดี่ยวมาคนเดียวโดดเดี่ยวเลย
สวัสดีครับ ผมกฤตภาสกล้วยนิดครับผู้
โอ้ยไอ้บ้าดูสิถ้าเป็นคนอื่นนะพอข่มขืนไม่ได้ก็ต้องหนีไปแล้วไอ้นี่มันไม่หนีนะและยังแวะมาขโมยของบ้านข้างๆอีกและที่สำคัญนะมันไม่นุ่งกางเกงด้วย นุ่งไม่ได้กางเกงมันอยู่บ้านโน้นไงนุ่งไม่ทันอ๋อเข้าใจแล้วว้ายไอ้บ้าไอ้หน้าด้าน เมื่อกี้เป็นภาพจากหลังบ้านครับอาจจะไม่ชัดครับนี่มาดูหน้าบ้านครับแสงสีปกติดูสิครับมันเดินเช็คหน้าบ้านเขากางเกงก็ไม่นุ่ง ต้องเช็คต้องเช็คนี่เฮ้ยดูดิยังไงเนี่ยบ้านนี้ได้ไหมเอาล็อกไม่ได้ไม่ได้ นี่ห้องนี้ล่ะเป็นไง ฮะอ้าว อ้าวห้องนี้ไม่ล็อกครับดูมันดูมันตายแล้วข้างในมีคนอยู่ไหมอะ เฮ้ย มันจะเข้าไปแล้ว โอ้โหมันเข้าไปแล้วดูดิดูแล้วโอ้โหมันเข้าไปแล้วอะกางเกงก็ไม่ได้นุ่งดู แล้วเปิดลิ้นชักหาเงินด้วยอะ มันเปิดลิ้นชักแล้ว เฮ้ย โอ้โหมันหาใหญ่เลยมันหาใหญ่เลยโอ้โหดูมันครับ ใจมันได้จริงๆเจ้าของรู้ตัวแล้วครับมันหนีแล้วครับหนีไปแล้วครับ โอ้โหไปแบบทุเรศทุเรศเลยอะ ตายแล้วดูโอ้โหมันดูมันกางเกงไม่นุ่งวิ่งมาอย่างนี้เลยครับ แล้วเจ้าของห้องก็กลับไปเช็คครับ ตายแล้วเจ้าของมาเปิดเก๊ะดูเป็นไงเงินหายไปเยอะไหม อ๋อเยอะมากเลยค่ะเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ70 บาทค่ะตายแล้วไอ้โจรบ้า70 บาทก็ยังเอาดูเด็แหม ดูมันเดินแก้ผ้าโทงโทงมาขโมยเงิน70 บาท ครบเลยแกเนี่ย เอาเพลงนี้ไป
เกิดทำไม เกิดมาชั่ว ตั้งแต่หัว ชั่วยันหาง เกิดทำไม เป็นรอยด่าง เป็นเศษกลางความสังคม
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เด็กสาวเห็นเข้าก็ได้ตะโกนบอกให้คนมาช่วย จากนั้นคนร้ายก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในร้านค้าท่อนข้างล่างยังเปลือยกายอยู่ เจ้าของร้านก็เห็นเข้าก็เลยวิ่งหนีไปพร้อมกับเงินที่ขโมยไปด้วย 70 บาท ซึ่งเจ้าของร้านไปแจ้งตำรวจให้จับกุมดำเนินคดีโจรที่เปลือยกายตอนนี้จับได้เรียบร้อยแล้วครับ
ขโมยไปได้70 บาท เอาไปซื้อกางเกงใส่ซะนะ ถึงจะไม่พอซื้อกางเกงนอก กางเกงในก็ยังดี
ขอขอบคุณคุณกฤตภาสกล้วยนิดผู้สื่อข่าว NBT จังหวัดศรีสะเกษเรื่องขโมยไม่นุ่งกางเกง